สำหรับวันนี้ก็ต้องจากกันนะฮะขอบคุณมากนะฮะที่ติดตาม กับผมนะฮะ ฟังบทเพลงของ ครูสายัณยาแล้วกันนะฮะฟังบทเพลง สุดทาง ด่านซ้ายนะฮะ
ผมอยู่ชายแดนมันแสนเดียวดาย อำเภอด่านซ้ายไกลลิบสุดตา มองไปทางไหนใจเศร้า เห็นแต่ภูเขา ขอบฟ้า เสียงนกกาผู้ร้องก้องไกล ผมเคราเนื้อเครายาวคลุ้งรุรัง ขี้เกลือขึ้นหลัง เหม็นเหมือนเหงื่อใคร ไม่เคยอาบน้ำเดือนกว่า ร้อนแดดหนาวฟ้าทนไหว เพื่อให้ชาติไทย งดงาม ด่านซ้ายชายแดนแม้นเมืองนาด่านตำรวจทหารพลีชีพป้องแดนสยามท่านกินไข่ดาวหมูแท่งผมกินข้าวแห้งแช่น้ำนั่งเวรอยู่ยาม มันหนาว เสียงก้องลูกปืนแทนเสียงดนตรี ดังมีผู้ที่มาร้องเพลงยาว อยู่เวรโคนไม้ใกล้สว่างหนาวหยดน้ำค้างใจดาว อยากดมแก้มสาวสักคืน ด่านซ้ายชายแดนแม้นเมืองนา ด่านตำรวจทหารพลีชีพป้องแดนสยามท่านกินไข่ดาวหมูแท่งผมกินข้าวแห้งแช่น้ำนั่งเวรอยู่ยาม มันหนาว เสียงก้องลูกปืนแทนเสียงดนตรี ดังมีผู้ที่มาร้องเพลงยาว อยู่เวรโคนไม้ใกล้สว่างหนาวหยดน้ำค้างใจหนาว อยากดมแก้มสาว สักคืน
สุขสมหวังความสุขทุกท่านก็ฝากให้ FC ทุกท่านจงมีความสุขนะฮะ ก็ยังไงก็ผมก็ฝากไว้ก็ ซึ่งบทเพลงของเพลงดังในอดีตนะฮะก็ อาจจะเป็นบทเพลงของ ครูยอดรักสลักใจเนี่ยก็เพลงของพี่เป้าสายสัญญาก็ครูนะฮะ ก็ผม เป็นยุคของผมนะตอนนั้นผมก็จำได้ เป็นเพลงที่ดังมากนะฮะ ก็10 นิ้วก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะฮะก็ผมก็ ดีใจนะฮะขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณครับ